กราบสบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุกุสุคนเนาะก็มาพบพ่อส่องน้องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วเราคือเก่าคือเดิมนะโดยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวของมาชมเมืองส่องน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลยโดย น้องกอยก็สิไปพุ่นแหล้วเนาะโดยไปหาขุดเมืองมัน หรือว่าหาขุดจิโร่นะโดย ไปกับแม่กับน้องหนุ่ยและน้องนางนะโดย อืมโถ และนะโดยน้องป้าป้าลุง เพ สิไปใช้น้องหนุ่ยสบายดีเนาะโดย อุ้มมันยังคาอุ้ม อันนี้อยู่เนาะน้องหนุ่ยกับแม่เลย แม่ยังคาอุ้มน้องเนาะโดย อืมก็ โดยโดย โดยแม่คาอุ้มน้อง อืมโดยป้าลุง เบิ่งเบิ่งมันก็สิแปลงขาตั้งกล้องก่อน ได้แล้วนะโดยมันก็สิย่างไปพุ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะโดย อืมพอ พี่น้องป้าป้าลง น้องก็สิมานี่เนาะโดย และพี่ อืมพอเนาะโดย น้องก็สิย่างมาพี่แล้วเนาะ และพี่ น้องหน่อยเนาะโดยผู้ผู้ผู้เลยไปผู้เลยผู้ เนาะป้าป้าลง อืมโท เนาะป้าลุงเนาะพี่ละพี่ อืมโทรป้าลุงนะโดย และพี่น้องก็สิย่างมาพี่ละเนาะไปน้องหนุ่ยลุกลุกลุก ย่างย่าง อืมครับผม เนาะโดย หาขุดมันเทียนบ่น้องหนุ่ย
ฮะ
หาขุดมันเทียนมาไว้หนูมาไว้ยังกินบ่
เอาคุณลงเทียน
อืมกับควายจิรอ
ควายที่รอ
ผู้แม่ก็เห็นควายจิรอละ
สบายดีนะจ๊ะ
โดยสบายดีนะโดย
เนี่ย
อื
พุทธิรอก่อน
ม โดยน้องหนุ่ยสบายดี ผู้นั่งอยู่นะโดย
ได้อีพ่อคือเขาหักไม้แท้
โดย ลองเบิ่งเนาะป้าลงเนาะว่าสิได้บ่บ่ได้โดยสบายดี เบิ่งเนาะโดย
รอเขาหักไม้เลย
สิได้คือบ่ได้เนาะโดย อืมโธ่ เบิ่งไปเนาะโดยว่าได้บ่ได้ก็เลยเนาะโดย
เลย ถ้าเครือมันเทียนมักง่าย เครือมันดำเห็นบ่
ตัวปักใหญ่ ดำดำตัวเลยวะ
เด้แต่กกไม้เป็นดอกค่ะแม่นว่าล่ะ
อันนี้
ผู้เป็นกกไม้ค่ะ
อืมโดยผู้
ไปขุดเอา
โดย ก็ใหญ่ผู้ใดผู้ป่าลุงผู้เนาะโดย อืมพอได้บ่ เราเว้นหูเพิ่น
มันขุดบ่ได้เลยทำไมมาเบิ่งมันเทียนนี่จัง
เลย
เทียนจังนั้นนั่น
ป้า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 น้องนางป้าย่างไปก็ได้ดอกน้องนางขอให้คนเก่ง
ขี่มาทางพี่
อืมคือว่าไอ้ไอ้หน่อยเถอะ
ถึงนะถึงป้าป้าไอ้ไอ้ที่ถือนี่
ตัวของเพิ่นซอยน้องเพิ่นเนาะโดย เอาก็คือเจือกขาดแจ๊
ฮะ อ้าวน้องเป็นเสือชายแท้
น้องนาง โดยไปไป
เป็นยัง
ได้เด้เครือมันแหละ
มีร้ายไปแก้ลำดับยังไง
ก็ดำดำเลย
เด่น ดำๆใหญ่ๆเลย
แล้วนั่นน่ะน้องจอย
ยังได้เดี๋ยวนี้
นี่ใส่ที่คุดนี่
อ้าว
เดี๋ยวนี้บ่แม่นเลย
เราหาคำ
ฮะ เสือเจ้ากว่าเสือน้องนางขาดปลาลุงเลย
เป็นยังขาดด้วยหนึ่ง
อืม
เป็นยัง
เออมันมันจะเป็นยังไง
แค่ออกคนละ
เบิ่ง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 จะจอยเอาออกไปไป
มันเรื่องมันหืดหรือมันเทียน
โดย เนาะเพื่อพี่ป้าลุง น้องนางเด้อ อ๋อตอนนั้นโดยเบิ่ง อย่างขาตั้งกล้องก่อนไป อืมตอนนั้นโดยน้องป้าลุงเลย
ไว้ให้เนี่ย
มันคือลายอย่างนี้อื
มันมันเหมือน
ม อืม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 โดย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 มันบ่เห็นดอกคนนั้นเนาะโดยป้าลุง
มันมัน
อืม
มันเสีย
โดยมันบ่เห็นดอกนางว่าเนาะเลย
เนี่ยมันเนี่ย มันเนี่ยทอด
มันแดดโพดโอ้ยอยู่ห่มไว้น้องหลาไว้จังไง หน่อยโตขึ้นบ่ได้ คนโตหรือบักขาวบักไซน่ะ ขาวขาวไซก่อนนี่หมูนี่เฮือนเนาะโดย อื
กินไหม
ม โดยโดยเพียเนาะโดย
นั่ง กินไหม
เพียเนาะโดยเนาะเพิ่นยังขุดอยู่ป้าป้าลุงเนาะ ขน้องกอยมามื้อนี้น้องกอยก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะโดยน้องป้าลุง อ๋อ โต เอามันกินบ่ได้ได้นะได้มาพี่มามา ผักพี่เบื่อ อ่า อืมโดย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  น้องป้าลุงเนาะพี่แหละพี่ อืมตอนนั้นโดยน้องป้าลุงเนาะ และเนาะโดยเนาะเพิ่นยังอันนี้อยู่เนาะโดยเนาะป้าลุงเนาะอือโทมันยังคุดนั่น
บายบาย
สิได้ก็บ่ได้ก็รุ่นเบิ่งเนาะผู้น้องน้อยก็ลิ้นอยู่ป้าลุงเนาะเลย
เด้เด้
ถ้าหักไม้
อืมต่อ
ตุ๊ตุ๊
โดย
เล่น
มันถือคือว่ามันยังนะ
มันมัน
อันเทียน
อืม เบิ่งเบิ่งน้องก็ก็สิมาเบิ่งก็ได้ป้าป้าลุงเนาะเลย
เจ้าคุณค่าหักไม้คิดเนี่ย
อืมเบิ่งเบิ่งนะบ่ขอมาขยะเด้อ
ไป
โดยบายบายดีใกล้กล้องหน่อยมามาเดี๋ยวๆสบายดีบัดนี้
เอ๊ เย้
ไปดีป้าป้าลุง
อื ม
เอาโดยของมึง เห็นอยู่บ่น่ะน้องนางกัน ไปดี
นี่
ป้าป้าลุง
มาดู
ไปสิขุดสิคน
มา
มันเพี้ย
คน
เอามาน้องน้องนางก็พามาเบิ่งน้องนางขุดมัน
มาบอก
ขุดมัน
มัน
เทียน
เอาเนาะ
มันเทียน
อ๋อ
หัวบ่ใหญ่เด้นี่หัวบ่ใหญ่ซ้ำแล้วก็ลงหัว
โดย ใช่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 น้องเอามาให้ป้าป้าลุงมึงดู โอ้
ใหญ่แต่หัวบ่ใหญ่
โอ้โยโยโย ตอนต้มให้ ตอนต้มนี่ก็สิต้มง่ายเนาะในหัวเพิ่นพลอย แต่ว่าเพิ่นพลอยแล้วเพิ่นบ่อยากโกงเนาะโดย
เพื่อนใหญ่อยู่แต่หัวยังบ่อยากใหญ่
ได้ไหม มันก็บอกเหียอยู่
ได้เลยนี่
ใช่
ตัวนี้
หลายอยู่
ไปซื้อน้ำ
โดย
เอาไว้เนี่ยหัวมัน
อืมโถ
แม่
น้องน้องนางน้องอะไรพาไปใกล้ไว้แม่คุดแม่เฮ็ดหยังกันไว้ โดย
มันสิพูดหายนะ
อืมโทเนาะโดยเนาะป้าลุงโดย
อ้าวอันก็ห่มบุตัวห่มบุ เห็นว่าห่ม ผมท่านกกบกลูก
นี่ก็ผม ผมทางกกบกนี่
แม่
ก็โดย
กินน้ำกินยังนะที่หมากำเต้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมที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 มเอ๊ะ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 
หมากหมากำเต้าด้วยนะหมากำเต้าดิบมากินนะ
โถ
หมากำเต้าดิบนะมันกิน
คือมันเทียนป้าป้าลุง เอาโดยเนาะป้าป้าลุงมันเทียนทางอะไรหัวหนึ่งโดย
หัวบ่งาม
ฮะ
ว่า
ยังบ้าชุก ยังได้ยังบ้าชุก
เก้า
หมักเต้าเออหมักน้ำเต้าโอ้
เออหมากำเต้า โค้งบุชู
โดยยังบ่ชุก อืม มาหน่อยตัวนี้ก็มาน้ำป่าลุงเลย
มายังบนเลย
อืมมาหน่อยอย่างมาน้ำยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มลอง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 ยิ้มไปเปิดไปเปิดใส่ใส่ใส่กล้องเลยก้อยดูยิ้มยิ้มยิ้มให้ป้าดูมึง
อันนั้น จะเป็นยัง
เนี่ยก็ต้องยิ้มอยู่
ไอ้ดู
แพงแพงอยู่พ่อมาหน่อยตัวนี้แพงอยู่แพงอยู่ โอ้ยเขาเป็นตาแพงนะก็ดึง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 มาเลย
น้ำมาเลี้ยงน้ำนั่งนาง
อืมโอ้ดูดู ลบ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 
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหห้องนี้ก็มาเลยนะเลย มากับคนดินน้องมาไปอย่างนั้นเลย
น้อยค่อย
อืมหยอกกันป่าลงมาเลย
นั่งเลยเนี่ย
น้องเลยหัวง่าย
อย่าเอาใส่ถุงอย่าเอาจุกน้ำใส่แม่มันก็หักตัว
เลย
ฮะ
เดี๋ยวน้องหน่อยเพิ่นจับออกเดี๋ยวน้องหน่อยไว้จับตรงน้ำตั้งบนอื่นไว้ โอ้เออเออจับออกไปแล้วนะน้องหน่อยมาโดยน้องป่าลง พอพี่เครือพี่ก็มีอยู่ป่าลงไปเนาะก็สิปินให้เบิ่งเนาะโดยพี่ พี่ในนี่เนาะโดย
ได้แม่เพื่อนน่ะก็มีนะ
อืม เดี๋ยวนี้เนาะโดยน้องป่าลง ละนี่
เครื่องใหญ่แต่หัวมันใหญ่
เด เนาะโดย อืมโทษพี่ละพี่ แม่หนูยังคุดอยู่เนาะโดยเนาะป้าลุง ผู้น้องหนูกระลิ่นผู้แม่ก็ยังอยู่ผู้เนาะโดย ผู้ละผู้แม่ก็ยังกกแก้วกกแก้วอยู่ป่าเลยเนาะโดยเนาะ น้องก้อยก็มาจากตลาดเนาะโดย อืมโทษมาป่าลุงฮ้อน แล้วกระโดดเลย ฮ้อนแห้งโดยเนาะป่าลุงเนาะ ห้องแน่โอ้โท โอ้ยมาหน่อยก็จะมันมักจะหยอกเนาะมาดำตัวนี้
ขุดแบบไรมันเทียนฮะ
อืมโทษฮะ
มันจะไปพามผู้เดียวแบบนั้น
พูดได้ได้
ขุดแบบไรก็ไปเบิ่งลุ้นหัวนำกัน
เด้หัวได้หัวน้อยๆหนึ่ง
อันนั้นใหญ่หัวมันหักมันของไง
เบิ่งแล้วเพิ่น
เบิ่งบ่ปลาซ่อน
เลี้ยงเลย
เอาเอาไปปล่อยมื้อเช้านี่ก็เอาไปปล่อยแล้วเก้าโตสำนี้แหละ
ปลาช่อนได้ไรบ่ โดย
มีสองหัวเลย
ไปปล่อยเก่าโตเนาะปลาลุงโดย
แม่น นี่ก็ได้สองโตเอาไปปล่อยอีก
อืมโดยผมเอาไปปล่อยเพื่อนนะโดย
บ่กินเอาปล่อยอย่างเดียว
โดย
ป้าลุงลุง
โอ้
ที่ทางหัวได้
ใช่
ปล่อยใส่น้องไว้
เลย ฮัด
ใช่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 
นี่ได้เลย นั่นน่ะ
น้องหาก็ได้สำนีปลาลุงเลย
นี่ นี่นี่
อืมโดยโดย
มา มา
โดยปลาทูปลาทูโดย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 
ห้างไป
เนาะโดยตอนตอนมาเมื่อเขาสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าสิได้หัวมันหน่อยหัวมันใหญ่เนาะแม่นบ่แม่ แม่ยังเห็นอะไรอยู่เนาะโดย
ไปไปคุดแถวนี้ก่อนเด้อ
โดย
เรื่องก่อนไปเบิ่งก่อน
อืม
ไม่ใช่แบบนี้น้องก้อย
โดย
น้องก้อย
เครื่องใหญ่
เออเราหาเบิ่งเท่านั้นแหละ
น้องก้อย น้องก้อย
เอามาเบิ่งได้มา เออเอ้ยก็เบิ่งอยู่เอ้ยก็เบิ่งอยู่นะโดย น้องน้ำขึ้นห้องไปเบิ่งน้ำเนาะเพิ่นอยากให้เบิ่งน้ำเพิ่นเลย อืมโดยโดยโดย
น้องก้อย
อย่างเด้น้องหนุ่ยเอ้ยห้องแต่น้องกอยน้องกอยอยู่มัน
ห้างไป
ไปใช่นะไปใช่นะ ย่างเขาพุ่นเลยเนาะน้องหนุ่ยเด้อโอ้ย
ตาเฮา
พอมาดูอยากกินเพิ่นก็มาหาเนาะโดยน้องหนุ่ยก็ น้องหนุ่ยดุกับน้องนางเนาะโดยกับแม่
นี่เฮา
อืมโทษเนาะโดย
อืมหัวใหญ่
ดุ เนาะเพิ่นก็มาหาเห็ด
หัวใหญ่เห็นไหม
หาขุดมันประจำบ้านเนาะโดย
น้ำบอกครับ
คุณมันหัวใหญ่กันเด้อ
อืมโทษ โดยขุดมันเทื่อใหญ่นั่นแหละเนาะโดย
หัวใหญ่กันเด้อ
โดยโดยนะโดยป่าลง
ขอโทษ
อืมโดย
ไปมันเลย
โดยมาโดย อืมนะโดย ก็ให้ได้น้องหน่อยจะเนาะโดยเพิ่นก็ฟังความแล้วเดินกันเนาะ เพิ่นก็รู้จักหาทำมาหากินแล้วเนาะโดย อืมไปลงมามา
เฮ้ยเอา
เอ้
เอาอีกตัว
โผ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 ขอกันเอามาให้เฮาแน่เวลาเนาะเลย
ตัวน้อยอีกเอา เน่าจำหัวหนึ่ง
โอ้หัวใหญ่ฉันได้นะมาให้ป้าป้าลุงมึงนะ
แล้วให้น้องนั่งอีกเพื่อน
ใช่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 น้องหน่อยน้องหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัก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 แล้วขอหนึ่งโอ้ย
ท่อนท่อนเชกุท่อนชี้ย่างเลยเด้อ
โอ้ย
โอ้น้องหนูเจ็บขาป้าป้าลุง น้องหนูต้องคุมมัน
เอาเฮ้ย
หากันหัวใส่น้องหายป้าป้าลุงเบิ้งโอ้ยน้องหนูเจ็บซ้ำป้าป้าลุงเลย
โอ้ย
ใช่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 เอาให้ป้าป้าลุงมึงเนี่ยเนาะ มาเด้อป้าป้าลุงมาขุดมันน้ำกันห้องป้าป้าลุงเลย
ว่าลุงลุงคุณว่านำกันน่ะ
โดยเนาะผู้เพิ่นเอาไปใส่ผู้ไหว้เนาะโดยผู้แหละผู้
ฮะฮะไปวันนี้
อืมโดย เออโอ้ยน้องนางก็มาทางไปปุ่นนี่ก็มาทางงั้นค่ะเนี่ยบ่แม่ทางไป
เอ๊ะ
ป้าป้าลุงมาขุดมันน้ำกันเด้อ
มา มันกันเด้อ
มาอย่างน้องนางจะพาไปเบิ่งหัวมันใหญ่
เออหัวมันเลย มันกันเด้อ
มาขุดน้ำกันเด้อมาเบิ่งหัวมันใหญ่ว่ะฮะ
กันเด้อมา
นี่ฮักเป็นดอน
กันเลยเป็นทอด
น้องนางสิเอาไปเฮ็ดหยังสิเอาไปต้มบ่
เอาไปต้มกิน
ต้มต้มกินกับข้าวบ่
ต้มต้มกินกับข้าว
อ๋อโดย
บ่มีนกกิน
ปุ่นน่ะอันน่ะเพิ่นก็จะเป็นเด้งกว่าลง <laughs> ยิ้ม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 ลองยิ้มให้ป้าลงเบิ่งนะ
ไป พ่อพ่อก็ไปหาปลา
อืมเห็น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 ยังอันนั้นยิ้ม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 ก่อนยิ้ม
เห็ดหยังน่ะในในกล้องเพิ่นน่ะ
อื ม เออยาเพิ่นยาเพิ่นมาให้เพิ่นได้น่าโดย ลองหน่อยเพิ่นทำ
ยังไงของเพิ่น
เอ้ยยายายา อ๋อ
ยัง
มันเป็นน้ำตั้งเลยเพิ่นซื้อเอายิ้มยิ้มยิ้มเจ้าเจ้าให้ยิ้ม
อันน้ำตั้งอีเชื่อ
ยิ้มยิ้มยิ้มใส่ป้าลุงเนาะ กลมลงแล้วโอ้มันเห็นแต่หัวหละแล้วเต้นเต้น ไปดี
เย่ ป้าป้าลุงลุง
ไม่มาหาลิดในกล่องเอื้อยนะว่าเลยป้าป้ามาพี่มาพี่มาเอื้อยพี่มา
เอ้ยเอ้ย
นุ้ ยบ่นะบ่นะ ไปไปไปผู้ไปหาบงมันไปว่าได้ลายสำได้เลยอย่าทำอย่างปูป่าลายเด้อน้องนางเด้อ
รับตกคุ้ม
เออน้องนางอย่าไปได้น้องนางเลยตกคุมได้
เด็กคุ้ม
อืมเบิ่งได้น้องนางเลย
เอาเนี่ยจะตกกุ้มเฮากะ
โดย
อ้าวก็คุ้ม
น้อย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 เอาเอาให้น้องนางเอามาให้ป้าป้าลุงเบิ่งเลยไว้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสิกุดอีนี่ลง
ตอน ตอนอันนี้เด้อ
ลาสิกูสิอ่ะ
เลย
ท่อนท่อนลงเป็นเครื่องยาวๆนี่
เบิ้ง ตันตันเบิ้ง
นี่ป้าป้าลุงก็ตัดผ้าลงเถอะมันก็ได้นะเดียวป้าลุงอะได้แต่ ทำนี่เลยป้าป้าลุงเราใช้จีดอนให้ป้าป้าลุงบ้างแน่ ป่าลุงจีหรอหากระไรตัวหนึ่งเนาะนี่ อืมถูกป่าลุง มันกะได้สำนีแบบป่าลุงแล้วเลย น้องก้อยก็สิถาอัปเดตให้เบิ่งต้นเมื่อยเนาะเขาไปเบิ่งกัน
หยุดเลย
เนาะโดยเนาะน้องก้อยสิลากันน้องก้อยสิอัปเดตให้เบิ่งต้นน้องก้อยเมื่อยเนาะโดย ก้อยก็สิลาแล้วเนาะป้าป้าลุงเนาะโดย น้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะก็ขอโมกขอบใจ ที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่ต้นจนจบและช่องหน่วยบ้านสวนนะโดย ก็ขอให้ป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลน้องทองไหลมาทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงไหลเข้าไหลกว่าเก่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเด้อให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะโดย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา เป็นลมโพมใจให้ลูกหลานตลอดไปสาธุบ๊ายบาย